โอเค ถึงแล้ว หวังว่าคงไม่มีอะไรมาต้อนรับเราแล้วนะ <laughs> พอแล้ว บอสใหญ่ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นให้พี่เดินสะดวกสักทีเถอะ สัก part หนึ่งคงไม่ตายหรอกมั้ง <laughs> ไป เอาละ คงจะชิวๆแล้วมั้ง บอร์เดอร์ก็ตายไปแล้วนะฮะ เรียบร้อย ผมก็เล่นต่อมายาวๆเลยนะครับ เพราะว่าเกรงว่าคงใกล้จบ แล้ว
There's more where those came from.
ก็เลยมาให้มันจบเลยดีกว่า ปิดโปรเจกต์ในวันนี้เลยนะฮะ จัดไป ทีนี้เราก็ไปที่โยธไทม์ได้แล้วนะฮะ โดยไม่มีอะไรมาขวางกั้น อึ๊บ เอาละ อื้อ ไปลูกพ่อ ได้เวลาปิดฉากเกมนี้สัก ทีเฮ้บล็อก
Hey, Brock, take a look at this thing.
เจออะไรมาบ้าง
Huh?
ยังไม่เจออะไรเลย เฮ้ย ไปละ อึ๊โอ้ย เลอ <laughs> ลุยกันเลย
Here we go! Can't believe we can see the giants.
เอาละ
Well, if things work according to plan. <clears throat>
อืม ถ้าจะเป็นไปตามแผนแล้วก็ <coughs> นี่ มันต้องเป็นไปตามแผนอยู่แล้ว เราวางแผนไว้
Go ahead and lock in Jotunheim and we'll be on our way.
โอเค ล็อกพิกัดไปยังโยธันไฮม์ได้เลย
Probably.
ไหนดูซิ เอานะ รอบนี้กูไปจริงๆแล้วนะ อ่า วันนาฮาม ไม่ใช่ อันนี้ยังไม่เคยไปเลยเนาะ โอเค โยธันไฮม์ โอเค นี่ไง ปั๊บเขาให้ เย้ หันไปทางประตูเลยฮะ
Boy,
บอย
ahead.
หัวน่ะ
Get ready.
พร้อมนะ
Oh, right.
โอ้ ได้เลย อ่า
Got it.
เดี๋ยวข้าจัดการให้
Let's hope this doesn't cause you to explode or anything.
หวังว่า หัวท่านจะไม่ระเบิดนะ
Oh, hadn't considered that.
อ้อย
Maybe we should talk about this a bit more.
บางทีเรามาคิดทบทวนกันอีกรอบก็ คงยังได้นะ
Nah, I'm sure it'll be fine.
ไม่ใช่หรอก ไม่ทันละ
Ready?
ไม่ใช่หัวข้านี่ พร้อมนะปึ๊บ โอ้โห จ่อจ่อ <laughs> เอาไว้เอ้ย เต็มเต็ม ยัดเข้าไป
Now, boy!
ตอนนี้ละบอย เอาเว้ย วู้ฮู้ สาดเข้าไป ปั๊ม เหมือนจอมอนิเตอร์เลยนะผม ดูสิ อ่า
We must be close.
เราใกล้ถึงแล้ว
Well, what are we waiting for?
จริงเห รอ
Think it's far?
พ่อคิดว่าอีก ไกลไหมอ่ะ
We will see.
เดี๋ยวก็รู้ โอ้โหย รอเวลานี้มานาน เอาเว้ย ในที่สุด
A word, please, before we continue.
เอ่อก่อนจะไปข้าขอพูดอะไรหน่อยนะ
Listen, the last thing you two need up there's a decomposing heap ruining the moment.
ฟังนะ นี่เป็นช่วงเวลา ที่เจ้าทั้งสองคนต้องการ ข้า อยากจะให้เจ้า
Why don't I wait for you here?
ทั้งสองคนอยู่อยู่ อ ยู่ด้วยกัน
This is between you and the boy.
ทำไมไม่เอาข้าไว้ที่นี่ล่ะ
True.
ก็จริงนะ
But if someone were to find...
แต่ว่าถ้าเกิดมีใคร โอ้ในที่สุดฮ่าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีพวกเจ้าทำได้แล้วนะ
Sorry.
อ่าโทษทีนะ
We had to see this.
ข้าอยากเห็นด้วยตาตัวเองอุ้ยเศร้าใจดีใจซึบซ้ำซาบซึ้ง โอ้ยไม่
Oh, no.
เอาไม่
No, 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 no.
ไม่ไม่โอ้ยเอา
Fine, damn it. Fine.
เอาก็เอาวะ
Watch the head till we return.
ฝากเจ้าหัวด้วย
I can do this.
ข้าทำได้โ อ้ไม่ละพูดเล่น
No, no, I can't. Oh.
<laughs> มีพูดเล่นด้วยนะ
Okay.
โอเค
Ready.
พร้อมนะลูก
Come.
มาเถอะ อุ้ย ดีใจแทนด้วย เดินทางมาต้องไกลผ่านอะไรมาหลายอย่างในที่สุดก็มาถึงแล้ว โอ้โห สุดยอด รีบๆกลับมานะ <laughs> มีเมียมีเมียกลัว เอ้ยรอก่อนเดี๋ยวกลับมาแน่นอนนะแต่กลับมาช้าเร็วก็อีกเรื่องหนึ่งนะแต่กลับมาแน่ๆเอาละหลังจาก part ที่แล้วเราก็ได้ปราบเจ้าเอ่อบอร์เดอร์ไปนะครับผมเฟรย่าก็คงจะโกรธเราแน่ๆนะฮะแต่ผมว่าสิ่งที่เฟรย่าทำก็มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกนะ เพราะว่าการที่ไป อ่าบังคับตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยอยากให้ลูกเอ่อเป็นอมตะอะไรเงี้ยแต่ลูกไม่ต้องการ มันก็เหมือนกับว่าเราได้ฆ่าลูกทางอ้อมอะไรประมาณนั้นนะนะ เราก็เข้าใจแหละว่าเฟรย่าต้องการอยากจะให้ลูกนั้นมีชีวิตอยู่ แต่มันก็ ไม่ถูกต้องอ่ะ อ้าวค้างวะเนี่ย จอขาวนานจัง เฮ้ยแต่เสียงเท้ายังเดินอยู่นะ เฮ้ย ค้างนานมาก นานมากโอ้โถ่เอ้ยมา <laughs> นึกว่าค้างไอ้ห่านานจะ
Look!
จัด
We're on the giant's fingers.
ดูนั่นสิ เราเห็นยักษ์
I can see the highest peak ahead.
แล้ว
Right over there.
ตรงนั้นใช่ไหมอ่ะ อ่านี่ไงยอดเขาตรงนั้นนะฮะ
We did it.
เราทำได้
We did.
เราทำได้ ใช่ ในที่สุด อีกแค่นิดเดียวจะถึงแล้ว ทำอะไรอ่ะ อ๋อ
What are you doing?
ปลดโซ่พ่อทำอะไรเหรอ
I have nothing more to hide.
พ่อไม่จำเป็นต้องซ่อนอะไรอีกแล้ว ปล่อยวางนะฮะ อดีตที่เคโทนั้นปิดไว้ ปล่อยวางเรียบร้อย อ่า เป็นอิสระ
Can we go now?
เราไปได้ยังอ่ะ
We're so close.
ใกล้ถึงแล้วนะ ไอเด็กนี่ พ่อขอทำมิวสิกก่อนได้ไหมเนี่ย
Boy.
บอย เฮ้ย เอาว่าได้ถือแล้ว เอเทียสอยากถือมานานนะฮะ ในที่สุด เคโทสก็ยอมรับแล้ว ถือแม่ไว้สิ อ่า โอ้ น้อง น้องยิ้มอะ อมยิ้มไว้เลยอะ ซาบซึ้งว่ะ ปลื้มใจนะฮะ ปลื้มเลยอะ เป็นเกียรติมาก ยินดีด้วยเอเทียส เคโทสนี่ยากนะ <laughs> แต่การจะเป็นลูกน้องเคโทสหรือว่าอะไรเงี้ย ยิ่งเป็นลูกด้วยเนี่ย
Hmm.
เคโทส โอ้โห การที่จะให้แบบ
Boy.
It's nothing.
ยังไงดีอะ ไม่มี อะไร
I just thought I'd hear voices by now.
ถ้าแค่คิดว่าจะได้ยินเสียงอะไรแล้วซะอีก มันยากนะการที่แบบจะให้เคโทสยอมรับอะไรเงี้ย เอาว่ะ โดยแบบว่ายิ่งเราเป็นลูกของเคโทสอะไรเงี้ย
Hello?
โคตรลำบาก
Anybody here?
ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม เหมือนจะไม่มี
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหนเนี่ ย
They must have all come through here when they left Midgard, what was left of them.
อืม ที่นี่คงต้องมีเหล่ายักษ์อยู่แน่ๆ แต่ว่าตอนนี้คงออกไปหมดแล้ว ประมาณนั้นนะฮะ เฮ้ย นี่อะไรอะ
Why carve all these faces?
ทำไมถึงมี รูปปั้นหน้าตรงนี้ด้วยล่ะ
What if this is all of the giants that got out of Midgard alive?
ข้าเดาว่ายักษ์เคย อยู่ที่นี่แต่ว่าตอนนี้ก็มีเห็นแค่ที่
Not really many at all.
เอ่อ แค่นี้แหละ มีแค่รูปปั้นนะฮะ เป็นตัวนี้ไม่มีเลย
Odin and Thor,
โอดินและ ทอร์
ruining everything for everybody.
ปกครองทุกสิ่งและเหล่าผู้คน อืมฮึรูปปั้นเป็นอนุสาวรีย์เลยวะ ผมว่าที่นี่ไม่น่ามีใครแน่ๆ เลย
Where are they now?
The giants came back home so they could survive.
พวกเขาอยู่ ที่ไหนกันตอนนี้ พวกยักษ์น่าจะ กลับมาที่บ้านกัน
I'm not sure they did.
แล้วก็น่าจะเอาชีวิตรอดอยู่ในที่แห่งนี้หรือเปล่า
I should feel them, but I don't.
ข้าควร รู้สึกถึงพวกเขา
This place is dead.
แต่ว่า ตอนนี้ไม่รู้สึกอะไรเลย
What happened to them? Why'd Mom send us here?
มันเกิดอะไรขึ้นกับพวก เขานะ ทำไมแม่
One question is answered and two more take its place.
ถึงส่งเรามา ยิ่งเราคิดคำถามหรือตอบคำถามได้ คำถามอื่นๆก็จะผุดหัวขึ้นมานะฮะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วมั้ง ถึงแล้ว โอเค เข้าในรูนี้ไปใช่ไหม เอ้า
Wait!
เดี๋ยว
Father!
พ่อดูนี่สิ
Something's happening.
มีบางอย่างเกิดขึ้น อ๋อ โอ้โห ลอกเลยอะ นี่ไง ใช่ไหมเนี่ย คำตอบ
It's your axe.
ขวานของพ่อ
It's Mother.
มันอยู่ที่แม่
Look.
ดูสิ
She's arguing with a bunch of giants.
เธอกำลังพูดคุยกับเหล่ายักษ์
She
เธอ
knew giants?
เป็นยักษ์เหรอ แม่เป็นยักษ์ว่ะ อ้าว
That's us.
แล้วนี่คือเรา
The first time we met the World Serpent.
ครั้งแรกที่เราเจอ World Serpent
But how?
แต่ว่ายังไงอะโอ้มันถูก ลิขิตไว้แล้วนะฮะ
And our fight with Baldur!
และถ้าเราสู้กับบัลเดอร์
But that just happened.
แต่ว่า มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกี้นี้เอง
Wait.
เดี๋ยวนะ
They knew everything that was going to happen.
พวกเขารู้ทุกอย่าง
The dragon in the mountain,
มังกรที่เราเจอบนภูเขา
the stone mason,
แล้วก็พวกสโตน
all these drawings.
ภาพวาดเหล่านี้
This is our story.
คือเรื่องราวของเราเหรอ ไม่ใช่
This is your story.
มันคือเรื่องราวของเจ้าต่างหาก
But
แต่ว่า
what does it all mean?
มันหมายความว่า ไงอะ
That I was not the only parent with secrets.
ก็หมายความว่าไม่ได้มีแค่พ่อไงที่มีความลับ อ้าว
You didn't know.
ท่านไม่รู้เหรอ
She was a giant.
ว่าแม่เป็นยักษ์อะ เป็นยักษ์เว้ย นี่สรุปว่าเอเทียสจะเป็นทั้งครึ่งเทพครึ่งยักษ์เลย
I'm
เนี่ย
a giant.
ข้าเป็นยักษ์ ครึ่งเทพครึ่งยักษ์
Why didn't she tell us?
ทำไมแม่ถึงไม่บอกเราล่ะ
She sent us here, knowing we would find this.
เธออยากให้เรามาหาคำตอบด้วยตัวเองละมั้ง
Why not just tell us the truth?
แต่ทำไมถึงไม่บอกเรา ตั้งแต่แรกเลยอะ
Mother would have had good reasons.
แม่เจ้าต้องมีเหตุผลดีๆแน่
Baldur was never sent to find me.
บอลเดอร์ไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อตา มหาข้า
He was tracking her all along,
แต่ถูกส่งมาเพื่อมาตามหาแม่
not knowing she was only ashes.
เจ้า แต่ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น
If she had a plan for us,
เถ้าถ่านไปแล้ว
I trust it.
ถ้านั่นเป็นเรื่องจริงแล้วก็ข้าก็เชื่อ นะ
Whatever it is.
แต่ถึงอย่างไรก็ตาม
Besides,
อีกอย่างหนึ่ง
she hasn't been wrong yet.
แม่ก็ไม่เคยผิดสักครั้ง
Come on.
มาเถอะ
We're so close to the end now.
เราใกล้ถึงแล้ว เกมจะจบแล้ว เออ
Yes.
<laughs> ใช่
Yes, we are.
ใช่ มันจะจบแล้ว อุ๊ย อันนี้ไม่เห็น เอเทียสไม่เห็นอันนี้ เฮ้ย เคโทตายเหรอวะ เฮ้ย เชี่ย เอาแล้วมึง <laughs> ชิบหาย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ขอกลับไปดูใหม่อีกรอบดิ เคโทตาย เอ้า แล้วผ้าไม่ปลิวสวัยด้วย ดูมันผ้าปิดเหมือนเดิมเลยนะ ผมว่าถ้าเคโทตายในภาคต่อไปนี้คือ แม่ง ผมว่าคง hurt น่าดูอะเศร้าแน่ๆ เฮียมันจะเหมือน The Last of Us เลย
Look,
ที่โจ เอลตาย
it's Mother's.
อารมณ์ประมาณนั้นเลย
She was here.
โอ เค
She saw every step we took before we took it.
โอเค
Like she was always with us,
เหมือนแม่อยู่กับเราเสมอ
watching over us,
คอยดูเรา
leading us home.
นำทางเรากลับบ้าน
Let's finish it.
และให้เราประสบความสำเร็จ อือฮึถึงแล้ว เคโทตายนี่จบเลยนะเฮียแล้วใครมาเป็นพระเอกแทนวะ เอเทียสเหรอ ไม่รู้ว่ะ ต้องรอดูภาคสองต่อไปนะฮะ Ragnarok อย่าเพิ่งเดาเลย เดี๋ยวมันจะไม่ตื่นเต้น โอเค ถึงแล้ว ในที่สุด ฟันฝ่าอุปสรรค มาหลายอย่าง เจออะไร นับต่อมีอะไร จนในที่สุด ก็มาถึงที่หมาย
Father.
พ่อ
No.
ไม่
We do it together.
เราจะทำด้วยกัน
Son.
ลูกพ่อ เชี่ยเอ้ย ปลื้มว่ะ เฮ้ย เคโทส น้ำตาคลอนะน่ะ ปลื้มใจนะฮะ ปลื้ม คงดีใจอ่ะ ลึกๆอ่ะ เคโทสอ่ะ แต่ไม่แสดงออกทางสีหน้า ภูมิใจว่ะ มาถึงแล้ว ตลอดทางก็ทะเลาะกัน มีปัญหากัน แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยกัน โรยอัฐิแล้ว ทีนี้ แม่ก็เป็นอิสระแล้ว อ่า ขนลุกเลยอะ อ๋อ มันเป็นดินแดนของยักษ์สานะฮะ ก็ถูกนี่หว่าโยธันไฮม์ แต่ยักษ์ตายหมดแล้ว อ๋อเนี่ยนะมันคือสาเหตุที่อยากให้ขึ้นมา ลาก่อนนะเฟรย่า
I love you, Mom. The giants.
ยักษ์พวกนี้
They really are all gone.
พวกเขาไม่มีอีกแล้ว
There's nothing for us here.
ไม่เหลืออะไรเลยที่นี่ อืม
Come.
เฟรย่า อ่า เฟรอยากจะมาอยู่กับเหล่ายักษ์นะฮะ มันเป็นเหมือนบ้านของเฟรอะประมาณนั้น
So,
โอ เค
I get that Mother was a giant,
ข้ารู้ว่าแม่เป็น ยักษ์
which makes me part giant and part god.
งั้นข้าก็เป็นครึ่งยักษ์ครึ่งเทพแล้วสิ
And part mortal.
แล้วก็ครึ่งมนุษย์ด้วย
Right.
โอ้โห ลูกครึ่งเลยนี่หว่า
I guess there's just one thing I don't understand.
แต่มีบางอย่างที่ข้ายังไม่เข้าใจ
My name on the wall.
ชื่อของข้าบนกำแพง
The giants called me
พวกยักษ์มันเรียกข้าว่า
Loki?
โลกิ เอ้า โลกิ
Loki.
โลกิงั้นเหรอ เฮ้ย
That's the name your mother wanted for you when you were born.
เอา จริงดิ อืม นั่นเป็นชื่อที่แม่อยากคงอยากจะตั้งให้เจ้า
She must have called you that to her people.
But why?
แต่ว่าทำไมล่ะ โลกิเว้ย
A question for another day.
เดี๋ยวไว้ค่อยหา คำตอบที่ที่หลัง
Let us go home.
กลับบ้านกันเถอะ เออเนาะ โลกิมันในหนังอะที่เราดูในมาเวลมันก็เป็นครึ่งยักษ์ ครึ่งคน ครึ่งเทพนี่หว่า เออ ทำไมผมไม่คิดวะ เออใช่เออว่ะ <laughs> เออใช่ว่ะ ครึ่งยักษ์ครึ่งเทพ อ๋อแต่ว่าเราเพิ่งมารู้นะว่าเอเทียสเนี่ยมีสายเลือดเป็นยักษ์ในตัวด้วย ซึ่งคำตอบมันมาเฉลยในตอนสุดท้ายไงถ้าเกิดว่าคำ ตอบมันเฉลยตอนแรกเนี่ยเราจะ
Guess it all makes sense now.
รู้เลยไง
Why she had to end up here, be with her kind.
โอเคข้าเดาว่านี่คงจะ เป็นสิ่งที่ท่านแม่อยากให้เราขึ้นมาแต่ว่า
But did she know it was gonna be like this here? Is this what she wanted us to see?
ท่านอยากให้เรามาที่นี่เฉยงั้นเหรอ
Did she want us to tell the people?
ท่านอยากให้เราบอก กับผู้คนหรือเก็บเป็นความ
Or keep it a secret?
I
ลับ ข้า
do not know.
ไม่รู้เหมือนกัน
So what should we do?
แล้วเราจะเอาไงต่อ
I trust you to decide that.
ก็แล้วแต่เจ้าเลยข้าเชื่อมั่นในคำตอบเจ้าโอเค
Oh.
<laughs> เออว่า ครึ่งยักษ์ครึ่งเทพและครึ่งมนุษย์สามครึ่ง
So, why'd you want to name me Atreus?
แล้วทำไมท่านถึงตั้งชื่อว่า เอเทียสล่ะ
I know it can't be for a god.
Huh.
มันไม่เหมือนชื่อเทพเลยอ่ะฮะ
No. He was a soldier.
ไม่เลย
A Spartan.
มันเป็นชื่อของทหาร
A great warrior?
ทหารสปาร์ตาทหาร
All Spartans are great warriors.
ที่ยิ่งใหญ่เหรอเหล่าสปาร์ ตาคือนักรบที่ยิ่งใหญ่เขาถูก
We trained from birth.
ฝึกมา
Our lives were discipline, duty,
ให้มีชีวิต
battle, and death.
ในกฎระเบียบวินัยต่อสู้และตาย
Life was grim, and we greeted it grimly.
ชีวิต เขาอยู่บน ในความยากลำบาก
But Atreus of Sparta was unlike the rest of us.
อ่าฮะแต่ เอเทียส สปาร์ตานั้นไม่เหมือนผู้อื่น
He wore a smile even in the worst of times.
เขา นั้น โอบยิ้มในทุก ครั้งทุกเวลาเขานั้นมีความสุข
He was happy. He inspired us to hope
เขานั้นมีความหวังในจิตใจ
that though we were machines of war, yet there was humanity in us.
เขาไม่ เหมือนเครื่องจักรสงคราม
Goodness.
เป็นความดี
When the day came for him to lay down his life in battle,
เมื่อตอนที่เขาตายในสงคราม
his sacrifice saved countless others and turned the tide in our favor.
เขาได้มอบ ความหวัง และมอบชัยชนะและเส้นทางแห่งชัยชนะให้กับ เรา
I carried him home on his shield and buried him with all the honors of Spartan custom.
ข้าได้แบกร่าง เขากลับบ้าน และฝังเขาในฐานะนักรบแห่งสปาร์ตา
His memory was a comfort in dark times.
ความทรงจำของเขานั้นจะเป็นแสงสว่างในความมืดเสมอ
You actually told a good story.
ว้าว พ่อเล่านิทานเก่ง จัง
Mimir missed it.
มิเมียนน่าจะพลาดแล้วล่ะ <laughs> ใช่พลาดแล้วล่ะมิเมีย เอ้า end credit ขึ้นแล้วนี่หว่าใช่ไหม แอนิเมชันเออขึ้นแล้ว จบแล้วว่ะคุณผู้ชม เอาเว้ย จบแล้วเว้ย อ้าวโอเค โอ้ยเหี้ยขนลุกว่ะ ผมเคยเห็นตอนจบอยู่ แบบเนี้ยนะแต่ผมลืมไปแล้ว
I understand if you want to go home.
ข้าเข้าใจนะว่าเราต้องกลับบ้าน แต่ ว่า
Maybe helping people is part of why Mom sent us out here, too.
บางทีแล้ว น่าจะช่วยเหลือ ผู้อื่นได้นะ
I mean,
เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลที่ท่านแม่ส่งเรา
what would Atreus of Sparta do?
มา ถ้าเป็นฐานะเอเทียสแห่งสปาร์ตาเขาจะคิดยังไง
And what would Loki do?
และฐานะโลกิล่ะ
Huh. That's a weird name.
อ่าฮะ ก
I'm glad we went with yours.
็ชื่อแปลกๆอยู่นะ <laughs> ยังไม่คุ้นชินกับชื่อโลกิ เอเทียสยังเหมือนยังไม่อยากกลับบ้านนะ อยากจะท่องเที่ยวต่อ โอเค แต่ผมคงพอแล้วล่ะ <laughs> ใครอยากดูคงไปดูช่องอื่นเอาแทนนะฮะ เพราะเกมนี้ก็นานแล้ว ประมาณสามปีได้แล้วมั้ง
Lads, am I glad to see you.
โอ้ย ดีใจที่พวก
I believe I've reached my limit for dwarven charm.
เจ้ากลับมา เชื่อเลยคน แคระไอ้พวกนั้น
What happened, Mimir?
เกิดอะไรขึ้นเหรอมิเมีย
They took an uncomfortable number of measurements and then proceeded to bicker about the weather.
พวกมันมาวัด หัวขนาดหัวข้าน่ะ
Where do you want us to take you?
แล้ว พวกเขาแล้วเจ้าต้องการอะไรต่อเหรอ
How about the warm confines of anywhere bloody else?
เอาข้าไปที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่ที่นี่ โอเค อยากอยู่กับเรามากกว่าใช่ไหมล่ะ มิเมีย อะไรวะเนี่ย Explore with Atreus Continue Explore Complete Drawer Follow Free Dragon Travel to โอ้ สามารถ เอ่อ ตอนนี้คือเหมือนกับว่ามันเปิดอิสระให้กับเราแล้วนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องหลักจบไปแล้วนะฮะ เราสามารถเดินทางไปยัง Muspelheim อ่านถูกปะวะ <laughs> Muspelheim แล้วก็ Niflheim นะครับผม เพื่อตามหาไอเทมใหม่ๆ หรือว่าไป เอ่อ ตามหาพวกอาวุธ หรือว่าพลังอะไรใหม่ๆนะครับผม ประมาณนั้นเลย อ่า แล้วก็ไป เอ่อ ต่อสู้กับเหล่า Valkyrie ที่ชั่วร้าย อ่า มี Valkyrie ด้วยนะครับผม แต่ว่าคงจะ <laughs> ผมคงไม่เล่นแล้วล่ะนะ เพราะว่าคงมีช่องอื่นทำไปแล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมแค่มาเอาเนื้อเรื่องเฉยๆนะครับ นี่ไง Valkyrie จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ในแผนที่นะฮะ เราต้องไปตามล่ามัน และฆ่าพวกมันซะประมาณนั้น อืม โอเค อันนี้ก็นี่ไง Muspelheim อันนี้ก็โยธันไฮม์ โอเคครับ ไม่มีอะไร อ่า อันนี้เราคงต้องกลับบ้าน ชิมิชิมิชิมิ โอเค กลับบ้านก็ได้วะ ไป ไปฮะ กลับบ้านดีกว่า โอเค ไม่มีอะไร อืม โอเค กลับบ้านเรา รักรออยู่ ไปฮะ เพราะว่า เอ่อ เหมือนที่บ้านจะมี end credit ด้วยนะฮะ ใช่ แน่นอน ผมเล่นเกมนี้เพราะว่าอยากดู end credit เนี่ยแหละ มา มันจะขนลุกสักแค่ไหน อยากรู้ โอเค ถึงบ้านแล้วยู
We're finally home.
ฮู ในที่สุดเราก็ถึง บ้านแล้ว
Feels like a lifetime ago.
รู้สึกถึงวันวานเมื่อก่อนเลย
Bit drafty, maybe.
เนาะ
It's a right improvement over having tree bark in your tavern.
เฮ้ย ข้าก็ไม่ค่อยรู้สึกถึงเรื่องแบบนั้นหรอก โอเค
Time to rest.
ได้เวลาพักผ่อนแล้ว
I'm gonna sleep through winter.
ข้าต้องหลับยาวแน่เลยในหน้าหนาวเนี่ย โอเค โหบ้าน ไม่มีใครมาซ่อมเลยเว้ย ไอ้พวกดรอเกอร์ ไอ้พวกนั้น ไอ้พวกมอนมึงไม่คิดจะมาซ่อมบ้านกูเลยเหรอ เอ๊ะ มึงมาอาศัยที่อยู่ไม่ซ่อมให้กูเลย
Okay, this'll do.
โอเค ได้เวลาพัก
Sleep.
หลับซะ
Way ahead of you.
ข้าหลับก่อนท่านแน่ๆ อืม แล้วแต่เลยลูก พอก็ พอก็ไม่ไหวแล้ว พอก็ไม่ไหวแล้ว จะตายแล้ว หลายปีต่อมา โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรวะ อีกแล้วเหรอ ธนู มึงหลับยาวขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห หลับข้ามปีเลยเว้ย ชุดก็ไม่เปลี่ยนด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สายฟ้า อย่าบอกนะว่าชัดเจนครับผม เอาว่ะ มันมาจนได้ มึงเป็นใคร พ่อ เทพเจ้าสายฟ้าเอ้ยเทพเจ้าอะไรล่ะเทพเจ้าสายฟ้า ว้าวพี่ถังเบียร์ของเรามาแล้ว ไม่ได้ไปกับ Guardian of Galaxy เหรอ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้กลับไปไม่ได้ไปกับ Star-Lord เหรอวะ <laughs> คนละเรื่องไรเหี้ย จบแล้วนะครับผมยูฮูโอ้ยในที่สุดเฮ้ย God of War นะครับจบสักที God of War ของ PC นะ เล่นมาบากบั่นตั้งแต่ part แรกจนถึง part นี้ก็ประมาณ สิบห้า part ได้นะครับผม part นี้ part ที่ สิบห้า นะโอ้โหสุดยอดมากครับตบมือเลย ตบมือให้ตัวเอง <laughs> โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม God of War นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะได้รับความสนุกจากเกมนี้กับโปรเจกต์นี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมโปรเจกต์ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น Dying Light นะครับใครที่ยังไม่ดู part แรก part สอง part สามก็สามารถไปดูกันได้เลยผมทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว part สี่จะตามมาภายหลังนะฮะโอเคสำหรับใน part นี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผมขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามาอุดหนุนกันมากเลยนะครับผมที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกข้อความทุกอะไรดีๆทั้งหมดที่คุณผู้ชมให้กับผมนั้นเป็นมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กับสำหรับผมมากนะฮะ โอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมขอบคุณคนดูทุกคนมากเลยครับผมด้วยรักจากช่อง Foxtail Gaming ขอบคุณมากจริงๆครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผมหลับฝันดี Here we go God of War Ragnarok ก็ คอยดูกันต่อไปถ้าผมมี PlayStation เดี๋ยวผมก็จะซื้อมาแล้วกันนะฮะ God of War Ragnarok จะมาเล่นให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่รอหน่อยนะฮะอาจจะไม่อาจจะทำช้าหน่อยนะ Ragnarok อันนี้บอกล่วงหน้าเลยโอเคครับสวัสดีครับไปจริงแล้วบ๊ายบาย Here we go Present Day
Atreus,
ปัจจุบันแล้วเหรอ
are you ready?
เอเทียสเจ้าพร้อมไหม
Yeah,
ข้า
I had the weirdest dream.
ข้าพร้อมแล้ว
Fimbulwinter was ending,
โอ้ย
and Thor came for us,
เมื่อกี้ทอเหมือนมาหาเราเลย
here at the house.
It was only a dream.
ที่บ้านเรา มันเป็น แค่ความฝันน่ะ
But it felt different.
งั้นเหรอแต่มันไม่เหมือนที่ข้าเคยฝันเลยนะ
It felt real. It felt like
มันเหมือนแบบ
the future.
อนาคต
Then we will worry about it tomorrow.
เราอย่าห่วงเลยเราห่วงในวันพรุ่งนี้ดี
Today, there are still things we can do.
กว่า เราต้องทำ
Come.
ในสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้มาเถอะอะไรวะ เดี๋ยว มึงจะบอกว่าเมื่อกี้คือความฝันงั้นเหรอ <laughs> ความฝันก็บ้าแล้ว <laughs> มันมัน มันก็ความฝันละมั้งเออ <laughs> แต่แต่อนาคตต้องได้เจอแน่นอนนะทอโอเคครับผมไปแล้วอันนี้จริงจังไปแล้วจริงๆบ๊ายบายครับผมไปแล้วบ๊ายบายแค่นี้แหละ